สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกรัตน์ครับ
อาจารย์บุญญาดาผาหาสิงห์ค่ะ
วันนี้นะครับพวกเราจะพาทุกท่านนะครับ มารู้เรื่องเกี่ยวกับการจัดการการกีฬานะครับ ซึ่งหัวข้อที่เราจะพูดวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ
สิบ ชนิดกีฬาที่ประชาชนนิยมเล่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ข้อมูลนะครับมาจากกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬาสำนักงานปลัด กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จากโครงการ Sport Satellite Account เอส เอส เอ ครับ
ทีนี้เรามาดูนะคะ สิบ ชนิดกีฬาที่รับกระแสนิยม สิบ อันดับนะคะ อันดับที่ สิบ เราเห็นว่ามีจักรยาน รองลงมาเป็นตะกร้อ ว่ายน้ำ และบาสเกตบอลค่ะ
จักรยานนะครับก็เราจะเห็นนะครับมีแฟนคลับตั้งแต่รุ่นเยาว์นะครับ ก็คือจักรยานขาไถนะครับ รวมไปถึง นักกีฬาจักรยานนะครับ ซึ่งตอนนี้ธุรกิจจักรยานขายอุปกรณ์กีฬาเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่งจักรยานนะครับ ก็มีการเติบโตขึ้นมากนะครับ ในอันดับต่อไปครับ เรามาดูกันครับอาจารย์บุญญาดาครับ
ค่ะ อ่า ทีนี้มาดูลำดับที่ สี่ถึงหก นะคะ เราจะเห็นว่ามีวอลเลย์บอล ฟุตซอล และวิ่งกีฬาค่ะ
โอ้ครับผม
อันนี้ได้รับอิทธิพลมาจากไหนคะ
โอ้
เรื่องการวิ่งลู่หรือกีฬาอะไรแล้วพวกนี้ค่ะ
โหครับผมว่าทุกคนตั้งแต่เด็กนะครับ เราต้องเรียนวิ่งตั้งแต่เด็กถูกไหมครับ เราก็โดนฝึกวิ่งกีฬาเป็นกีฬาพื้นฐานนะครับ แล้วก็ฟุตซอลนะครับ ก็เป็นกีฬาที่คนนิยมเล่นมากเลยนะครับ
ค่ะ
เก้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ทีนี้มาดูลำดับที่ หนึ่งถึงสาม นะคะ หนีไม่พ้นเลยนะคะ อันดับที่สามก็คือแบดมินตัน อ่า อันดับที่สองคือฟุตบอล
อืม
อันดับที่หนึ่งก็คือวิ่งบนถนนนะคะ
ก็กีฬาฟุตบอลนะครับ ก็ถือว่าเป็นกีฬาที่คนทุกคนนะครับ โดยเฉพาะเด็กผู้ชายดีกว่า มักจะนิยมเล่น แล้วก็ผู้หญิงเล่นไหมครับ ฟุตบอลเนี่ยนะครับ
ผู้หญิงก็มีค่ะ
โอ้ผู้ผู้หญิงก็เล่นกันนะครับ ส่วนวิ่งอันนี้ทำไมถึงเป็นกีฬาที่คนนิยมเล่นมากที่สุดครับ
เอ่อ อาจจะเป็นเพราะเรื่องของการ เก็บ เรคคอร์ด แล้วเรื่องของ เอ่อ วิ่งจำนวนก้าว วิ่งของอะไรพวกนี้ เพราะว่าการวิ่งนะคะ มันส่งเสริมในเรื่องของเรื่องสุขภาพด้วย ไม่ว่าเรื่องการเต้นหัวใจ การลดการเกิดโรคอะไรต่างๆ เพราะว่าจากที่ผ่านมานะคะ เราจะเห็นว่าช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ หลังจากนั้นนะคนมาใส่ใจเรื่องสุขภาพ มาวิ่งไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ เรื่องเยาวชน เรื่องกลุ่มวัยรุ่นอะไรเงี้ย มี มีการนัดกันมา มาวิ่ง มา มาทำกิจกรรมร่วมกัน อันนี้มันก็สร้าง สร้าง เอ่อ มูลค่าเศรษฐกิจได้เหมือนกันนะคะ เติบโตในเรื่องของธุรกิจกีฬา ไม่ว่าจะเป็นพวกสมาร์ทวอทช์ใช่ไหมคะ อาจารย์จิมมี่อาจารย์จิมมี่ได้ใส่สมาร์ทวอทช์ไหมคะ
ครับ ใส่ครับเนี่ยครับผมมีสมาร์ทวอทช์ผม ทุกก้าวผมนับก้าวเดินนะครับ วันละหมื่นก้าวนะครับ เราจะได้สุขภาพที่ดีนะครับ ก็จะเห็นว่าอย่างที่อาจารย์บุญญาดาบอกนะครับว่า วิ่งนะครับก็เป็นกีฬาที่ทุกคนสามารถที่จะเล่นได้ง่ายที่สุดนะครับ ก็เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ
ค่ะ เรามาดู สิบ ชนิดกีฬานะคะ ที่ประชาชนเลือกรับชมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หนีไม่พ้นเลยนะคะ ก็คือลำดับหนึ่งก็คือฟุตบอลนะคะ ลำดับที่สองคือวอลเลย์บอล ทีนี้ฟุตบอลนะคะ อาจจะได้รับกระแสนิยมมาจากไทยลีก หรือทีมชาติไทยนะคะ หรือการหรือทัวร์นาเมนต์การแข่งขันระดับนานาชาติ เช่นพรีเมียร์ลีก หรือฟุตบอล ฟุตบอลโลกนะคะ ส่วนวอลเลย์บอลนะคะ เรา เราอาจจะได้รับกระแสนิยมอย่างกว้างมากเลยนะคะ สำหรับ เอ่อวอลเลย์บอลทีมชาติไทยของเรานะคะ ที่เพิ่งมีการจัดทัวร์นาเมนต์การแข่งขันที่ผ่านมานะคะ ซึ่งได้รับกระแสนิยมจากฐานแฟนคลับจากต่างประเทศนะคะ และในประเทศไทยมากค่ะ
บาสเกตบอลก็เป็นอันดับสามนะครับ ตามด้วยมวยไทย มวยสากล ฟุตซอล สนุกเกอร์ อีสปอร์ต ว่ายน้ำ เทควันโด มวยไทยนะครับก็เป็นกีฬาที่ได้รับชมทางทีวีเกือบทุกช่องนะครับ เราสามารถชมทางออนไลน์ ทางทีวี แล้วก็ทางสนามมวย ตอนนี้ก็เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลด้วยนะครับ แล้วก็ อีสปอร์ต นะครับก็เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมในหมู่เยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ตามด้วยเทควันโดนะครับ ก็เป็นกีฬาที่เด็กและเยาวชนนะครับ ตอนนี้ครับให้ความสนใจมาเล่นเป็นจำนวนมากครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆเหล่านี้นะคะ จากกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬา สำนักปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ
ครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับหลักสูตรดีๆนะครับ ก็คือเราขอเชิญนะครับนักศึกษานะครับที่สนใจจะเข้ามาเรียนหลักสูตรปริญญาตรีครับ
หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตนะคะ สาขานวัตกรรมการจัดการ ระบบการศึกษาทางไกลนะคะ เป็นระบบออนไลน์ที่นักศึกษาอยู่ที่ไหนก็ได้ อยู่ต่างประเทศก็ได้ อยู่ต่างจังหวัดก็ได้ สามารถเรียนได้นะคะ จัดสรรเวลาในการเรียนได้ดีค่ะ
โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ วิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการ ซึ่งนักศึกษานะครับก็สามารถนะครับที่จะมาเรียนระบบออนไลน์เรียนที่ไหนก็ได้ เรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะจบโดยมีความรู้ด้านการจัดการการกีฬาในระดับปริญญาตรีหลักสูตรบริหารธุรกิจครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับให้กับนักศึกษานะครับทุกท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามตามลิงก์ที่อยู่ด้านนี้นะครับ แล้วมาพบกันในโอกาสต่อไปนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ